เหมืองบิทคอยน์ใหญ่จากจีนซึ่งมีชื่อเสียงว่า LuBian ถูกเผชิญกับการตามตอบและสืบค้นอย่างรุนแรงหลังจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ DOJ เปิดเผยคดีฟอกเงินและยึดครองบิทคอยน์มูลค่ากว่า 15,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมีการโยงถึงกลุ่มทุน Prince Holding Group ในกัมพูชาทำให้ตลาดคริปโตเอเชียต้องเผชิญกับความสั่นสะเทือนและความไม่แน่นอน แต่นี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด การโอนบิทคอยน์มูลค่าเกือบ 4.7 หมื่นล้านบาทของ LuBian ทำให้เกิดความสงสัยว่ามีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่หลังการเคลื่อนไหวนี้ มันจะเป็นการหลบหนีคดีฟอกเงินในตัวเอง หรือมีเป้าหมายอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่ เมื่อ DOJ เปิดเผยคดีฟอกเงินต่อ Prince Holding Group ที่ถูกกล่าวหาว่าดำเนินโครงการหลอกลวงและฟอกเงินผ่านคริปโต ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสะเทือนตลาดคริปโตเอเชียทำให้เกาหลีใต้ศูนย์กลางการซื้อขายคริปโตในเอเชียต้องเผชิญกับความสั่นสะเทือนและการปรับปรุงกฎระเบียบใหม่ๆ เพื่อป้องกันการใช้บิทคอยน์เป็นเครื่องมือฟอกเงินในอนาคต และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุด การเคลื่อนไหวของ Wallet LuBian และการเปิดเผยคดีฟอกเงินของ DOJ ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อการกำกับคริปโตทั่วโลกทำให้เอเชียต้องเร่งสร้างกรอบกฎหมาย เพื่อป้องกันการใช้บิตคอยน์ในการฟอกเงิน และสหรัฐก็ไม่พลาดใช้กฎหมายและการริบทรัพย์สินเพื่อควบคุมทุนดิจิทัลให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ คดีฟอกเงิน LuBian กลายเป็น จุดตัด ที่เปลี่ยนแปลงวิถีการกำกับคริปโตในระดับโลกทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการป้องกัน และการกำกับดูแลในอนาคตที่สำคัญคือการป้องกันการใช้บิตคอยน์เพื่อฟอกเงินทำให้เราเห็นว่าการกำกับคริปโตไม่ได้เป็นเรื่องง่าย แต่ต้องมีการทำงานอย่างต่อเนื่อง และมีการปรับปรุงตลอดเวลา เพื่อป้องกันการใช้คริปโตในการทำผิดกฎหมาย คุณคิดยังไงกับการกำกับคริปโตในอนาคต ควรจะมีการกำกับดูแลแบบไหน เพื่อป้องกันการใช้บิตคอยน์เพื่อฟอกเงิน มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาเป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเลยที่นี่